ทุกเพจผมอยากจะลดอัตราจนไม่เหลือ
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรผิดปกติเลย ที่ผ่านมาผมลืมได้หมด
ค่ะ
ผมสัญญาผมจะลืมให้นอกจากเพจไหนก็แล้วแต่วันนั้นผมโพสต์ทีแพเจียนไปด้วย เหมือนชี้นำทางให้รู้เลยว่าผมลืมอดีตได้แล้วผมไม่ว่าคุณเลยจะใครก็แล้วแต่ขอให้ปัจจุบันกับอนาคตเรา get along ไปด้วยกัน มันก็ดีแล้ว
อืม
เราจะไม่พูดถึงอดีตให้ แล้วก็สิ่งที่ผิดพลาดมา อะไรก็แล้วแต่เราก็จะไม่ร้องถามว่าเพราะอะไร
อืม
จะ compensate กันยังไงเราไม่ถามถ้าใครยังอยู่ในจุดนี้ ก็รีบกลับตัวเนาะไม่ได้กลับตัวเพื่อผมเอาจริงๆ
อืม
เพื่อคุณทุกคนเพราะว่าทุกคนต้องมีความสุขอยู่ด้วยกันเราก็ไม่ว่ากัน เราก็มาเริ่มต้นกันใหม่คืออยากเล่นสนุกเล่นอะไรผมว่าเล่นได้ไม่ว่ากันจะแซะจะแซวถือว่าเป็นเรื่องขำๆ แต่ว่าอย่าผิดเพี้ยน
อือฮึ
แล้วก็อย่าเข้าโหมดแบบ ใส่ร้ายอะ
ค่ะ
พอใส่ร้ายปั๊บมันจะเป็นอันตรายต่อตัวคุณเองกับคนอื่น อย่าไปทำดีกว่านะคนเราอยู่ด้วยกันละมุนละม่อมดีกว่าวันหนึ่งวันใดลำบากยากเย็น เราก็ยังเป็นคนหนึ่งที่หยิบยื่นช่วยได้เสมอนะ
อืม
ผมก็ยังพูดคำนี้อยู่เสมอทุกครั้งถ้าไม่เยอะจนเกินไป
ค่ะ
แล้วไม่ลำบากใจจนเกินเหตุ